ฉีกทุกกฎของการประกวดนางงามค่ะ เพราะผู้เข้าประกวดบนเวที Missus International ของสหรัฐอเมริกา เป็นสาวงามที่แต่งงานแล้ว มีครอบครัวมีลูกก็ดูจะไม่ผิดกติกา และยังเป็นอีกไม่กี่เวทีที่เชิญสามีของนางงามมามอบมงกุฎสายสะพายให้กับภรรยาของตัวเองด้วย ก็เป็นเวทีที่จัดต่อเนื่องมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วล่ะค่ะ แต่สำหรับในบ้านเรานี่เป็นครั้งแรกที่เปิดเวทีย่อยในชื่อ Missus Thailand International และได้ตัวแทนสุภัทราสุวรรณตานนท์เพื่อไปแข่งขันกับสาวงามคนอื่นที่สหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้ว เธอคนนี้มีดีกรีเป็นถึงด็อกเตอร์ และกวาดรางวัลด้านสังคมจากงานเล็กใหญ่มานับไม่ถ้วน จึงกลายเป็นว่าคุณสมบัติของตัวแทนปีนี้เน้นที่การทำงานเพื่อสังคมและเน้นงานบุญซึ่งตำแหน่งนี้ก็ยังต้องเป็นแบบอย่างเรื่องครอบครัวด้วย
มวลชนนะครับร่วมกันเผยแพร่ข่าวสารนะครับ
ครอบครัวต้องดีด้วยค่ะ คนในบ้านต้องกินดีอยู่ดีด้วยค่ะคมเราต้องพร้อมตลอดอะค่ะ และที่สำคัญเราต้องมีจิตใจที่ดีงาม
เป็นหน้าที่ของกรรมการ แล้วก็ยืนห้านาทีคุณคิดไหมว่าผู้หญิงคนนี้จะทำงานได้ มาคิดดูดีนะ logic นะว่าจะเอาบุคคลเป็นทูตวัฒนธรรมนะคะนะคะ เราจะต้องดูนะคะว่าเราเฟ้นหาบุคคลที่มาทำงาน นางงามด้วย
การเปิดโอกาสให้สาวงามที่แต่งงานแล้วมีตัวอย่างให้เห็นจากหลายเวทีในต่างประเทศที่จัดมานานหลายปี ทาง Missus อเมริกา เวทีประกวดนางงามแต่งงานแล้วที่เก่าแก่ที่สุดถึง สามสิบแปด ปี ยังมีเวที Missus World Missus Globe และ Missus Earth สำหรับบ้านเราที่เพิ่งจัดเป็น ผู้หญิงที่ความสามารถและมุมมองมากกว่าเพียงความงามและวัยของผู้เข้าประกวดค่ะ
มีตรงนี้ด้วยเพราะว่าต่อไปจะเป็นต้นแบบของเรื่องครอบครัวนะคะ ซึ่งคนที่จะไปเป็นสาวไทยแต่งงานแล้วคนแรกค่ะ ดรสุภัตราที่จะไปประกวดเวที Missus International ในต่างประเทศนะคะ จะไปเก็บตัวค่ะปลายเดือนกรกฎาคมนี้ที่ฟลอริดา ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยยังจะมีการให้กำลังใจกันได้ด้วย จะมีการเปิดโหวตค่ะในเว็บไซต์ของเวทีนะคะ
ค่ะ อืม
คนไทยก็ไปส่งแรงใจกันได้ค่ะ
เวทีนี้ได้หมดนะคะ เขาบอกว่าจะมีสามีแล้ว สามีเสียชีวิต หรือหย่าขาดไปแล้วก็สามารถประกวดได้
อืม
แต่ปีนี้ปีแรกๆนะคะ อาจจะยังมีกฎกติกาอะไรที่ไม่ค่อยจะชัดเจนนักอ่ะเดี๋ยวรอดูปีต่อๆไปนะคะ